เมื่อวานน่ะ มีโจรจะปล้นธนาคารเว้ย หลังมันปล้นเสร็จปุ๊บ มันก็คิดจะฆ่าปิดปากทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ของมัน มันจึงชี้ปลายกระบอกปืนไปหันที่ชายคนแรก แล้วก็หันไปถามชายคนนั้นว่า เมื่อกี้มึงเห็นกูปล้นไหม ชายคนแรกตอบว่าเห็นสิ ทำไม สิ้นเสียงตอบลง โจรยิงเปี้ยงใส่หน้าผากทันที หงายท้องร่วงเลย โจรมันก็หันไปหาชายคนที่สอง แล้วถามว่า เฮ้ย เมื่อกี้มึงเห็นกูปล้นไหม ไอ้ข้างๆ เมื่อกี้กูยิงตายแล้วนะ มึงจะตอบยังไง ไอ้ชายคนที่สองมันก็รีบตอบทันที กูไม่เห็น แต่เมียกูเห็น ไอ้ชายคนที่สองก็ไม่ได้โดนยิงตายแต่อย่างใด แต่กลับโดนเมียมันตบคว่ำ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจเมีย ดีนะมึงแค่โดนเมียตบ <laughs> ไม่โดนเมียไปแย่งปืน แล้วก็ยิง โลกนี้ช่างโหดร้ายจริงๆ เอาเรื่อง